เพจได้นะคะชมถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดสดทางกาญจนบุรีในเพจสวทกาญจนบุรียังไงอะคะ
ครับ ก็ประชาสัมพันธ์ก็เลยนะครับก็ได้รับรางวัลกันไป
หรือโทรศัพท์กันไปได้ที่หมายเลข
แล้วก็จะเป็นโทรสีห้าสิบห้านิ้วห้ารางวัล
กันต่อทั้งสามสิบเก้ารางวัลค่ะว่าใครจะนำรางวัลใหญ่ทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ย รางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
รางวัลที่สี่ครั้งที่เก้าเลขที่ออก
สองเจ็ดหก
จะไปเข้ากระเป๋าใครเพราะว่าทุกรายได้นะคะเป็นภารกิจ
ครับ หกสอง
รางรางวัลค่ะขอบคุณน้องๆทั้งห้าท่านธิดากาญจนบุรีและรองทั้งสี่ท่านค่ะ
สองแปดแปดเจ็ดศูนย์สามสี่ห้าหนึ่งสองแปดแปดเจ็ด
รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
รางวัลที่หนึ่งที่ออกได้แก่หมายเลข
สองสี่แปดสามสี่ สองสี่แปดสามสี่
หน่อยนะคะอ่าเพราะเราอยู่ใกล้สาวงามนะคะเดี๋ยวท่านรองจะมองไปขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเลยนะคะมาพร้อมคุณสาวงามทุกท่านนะคะขอบคุณพี่เลี้ยงทุกท่านสมบูรณ์ไม่ถ่ายภาพเหรอคะท่านนายอำเภอคะถ่ายภาพด้วยสิคะ ไม่ค่อยชอบออก